เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในสนามช้างอารีนาท่ามกลางเสียงเฮลั่นของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ยังคงไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเกมในค่ำคืนนี้ทีมรักของพวกเขาจะสามารถระเบิดฟอร์มโหดได้ขนาดนี้ เกมที่เริ่มต้นอย่างกดดันกลับกลายเป็นโชว์ของ ปราสาทสายฟ้า อย่างแท้จริงเมื่อชื่อของ อิชิอิมาซาทาดะ กุนซือชาวญี่ปุ่นกลับมาปรากฏในข้างสนามอีกครั้งหลังจากหายหน้าไปนาน และเหมือนเป็นเวทีกลับมาของชายผู้ปลุกจิตวิญญาณบอลไทยในแบบญี่ปุ่นให้กลับมาอีกครั้ง ใครจะคาดคิดว่าเกมนี้จะกลายเป็นสกอร์ประวัติศาสตร์ สิบสองถึงศูนย์ ที่ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งเอเชีย แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือการคัมแบ็กของ ชนาธิป สรงกระสินธ์ ที่ไม่เพียงแค่กลับมาลงสนามในสีเสื้อบุรีรัมย์ แต่ยังโชว์ฟอร์มระดับมาสเตอร์คลาส ทั้งยิงทั้งจ่ายสร้างจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้อย่างมั่นใจเหมือนเวทมนต์ถูกเสกเข้าไปในสนาม ทุกครั้งที่บอลอยู่ที่เท้าของชนาธิป ความหวังความสุขและความมั่นใจของแฟนบอลก็กลับมาอีกครั้ง ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมนาทีแรกบุรีรัมย์บุกเข้าใส่ทันทีราวกับจะบอกว่า นี่คือบ้านของเรา ความกระหายของนักเตะเห็นได้ชัดจากท่าทีของทุกคนในสนาม และสิ่งที่ทำให้แฟนบอลขนลุกคือภาพของ แตงโม นักเตะดาวรุ่งที่ได้ลงสนามพร้อมเสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วอัฒจันทร์แฟนบอลต่างเฝ้ามองด้วยความคาดหวังว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะสร้างอะไรให้เกิดขึ้นบ้างในเกมประวัติศาสตร์คืนนี้ เกมผ่านไปไม่ถึง สิบ นาทีบุรีรัมย์ได้ประตูแรกจากจังหวะที่ชนาธิปลากบอลแหวกแนวรับฝั่งตรงข้ามก่อนจ่ายทะลุช่องให้ สุภชัยใจเด็ด ยิงเสียบเสาอย่างเฉียบขาดแฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือพร้อมตะโกนชื่อ เมสซี่เจ ก้องสนั่นเสียงนั้นเหมือนเป็นประกาศให้โลกรู้ว่าชนาธิปกลับมาแล้วและเขากลับมาพร้อมความมุ่งมั่นยิ่งกว่าเดิม แต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงคือเกมนี้จะไม่หยุดอยู่แค่ลูกเดียว หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีบุรีรัมย์ได้ลูกที่สองจากจังหวะฟรีคิกของปิยพงษ์ที่ยิงด้วยเท้าซ้ายโค้งเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงาม เรียกเสียงฮือฮาทั่วสนามความมั่นใจของทีมเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล นักเตะเล่นกันเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานพร้อมกันทุกส่วน อิชิอิยืนกอดอกอยู่ข้างสนามพร้อมรอยยิ้มบางๆเขารู้ดีว่านี่คือสิ่งที่เขาสร้างมาอย่างยาวนาน ความสมดุลของระบบความเข้าใจในแท็กติกและความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันยอมแพ้ นาทีที่ ยี่สิบ ชนาธิปแสดงให้เห็นถึงความเป็นเพลย์เมคเกอร์ระดับโลก เขาใช้เทคนิคการครองบอลที่เฉียบขาดหลอกแนวรับสามคน ก่อนจ่ายบอลให้แตงโมที่วิ่งเติมขึ้นมาทางซ้าย บอลถูกซัดเต็มข้อเข้าประตูไปแบบไม่เหลือซาก เป็นประตูแรกในอาชีพของแตงโมในสีเสื้อบุรีรัมย์ชุดใหญ่ น้ำตาแห่งความดีใจไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ขณะที่เพื่อนร่วมทีมรีบเข้ามากอดและแสดงความยินดี เกมดำเนินไปอย่างร้อนแรงบุรีรัมย์ไม่ลดความเร็วเลยแม้แต่น้อย จังหวะต่อจังหวะเต็มไปด้วยความแม่นยำและแรงบันดาลใจ แฟนบอลต่างเริ่มตะโกนชื่อของอิชิอิ เพื่อแสดงความขอบคุณที่เขากลับมานำทีมอีกครั้ง ช่วงเวลาที่ผ่านมาบุรีรัมย์เคยสะดุดเคยมีคำถามจากแฟนบอลมากมายแต่การกลับมาของอิชิอิในวันนี้เหมือนเป็นคำตอบทั้งหมด ก่อนหมดครึ่งแรกสกอร์ขยับไปเป็น หกถึงศูนย์ จากการยิงของชนาธิปสองลูกและการจ่ายของเขาอีกสาม ครั้งนี้แฟนบอลแทบจะยืนปรบมือไม่หยุด เสียง ชนาธิป ชนาธิป ดังไปทั่วช้างอารีนาไม่มีใครคาดคิดว่าหลังอาการบาดเจ็บยาวและการย้ายทีมไปญี่ปุ่นจะทำให้เขากลับมามีไฟได้ขนาดนี้ เขาเล่นด้วยรอยยิ้มด้วยความสุขและความมุ่งมั่นเหมือนตอนอายุ ยี่สิบ ครึ่งหลังเริ่มขึ้นด้วยความมั่นใจที่มากกว่าเดิม อิชิอิส่งผู้เล่นสำรองบางส่วนลงสนามเพื่อทดสอบระบบการเล่นใหม่ แต่แทนที่เกมมาจะช้าลงกลับกลายเป็นว่าบุรีรัมย์ยิ่งโหดขึ้นกว่าเดิมการประสานงานระหว่างแนวรุกเป็นไปอย่างลงตัว ราวกับทุกคนเชื่อมโยงกันด้วยจิตวิญญาณเดียวกัน ชนาธิปยังคงเป็นศูนย์กลางของทุกการเล่น เขาควบคุมจังหวะของเกมสลับสปีดให้เพื่อนร่วมทีมเล่นตามจังหวะที่ต้องการ เขาไม่เพียงแค่จ่ายบอลแม่นแต่ยังคอยสื่อสารตลอดเวลาเสียงของเขาในสนามกลายเป็นเหมือนเสียงของผู้นำ ขึ้นขึ้นลงลงช้าช้าตรงกลาง ทุกคำพูดของเขามีพลัง นาทีที่ หกสิบ แตงโม ทำอีกหนึ่งประตูจากการจ่ายของชนาธิป คราวนี้ทั้งสองคนยิ้มให้กันเหมือนรู้ใจ เสียงเฮของแฟนบอลดังยาวต่อเนื่อง เหมือนเสียงแห่งความสุขที่ไม่อยากให้จบลง แฟนบอลหลายคนถึงขั้นน้ำตาคลอเพราะพวกเขาเห็นสิ่งที่เรียกว่าบอลไทยกลับมาแล้ว เกมยังคงดำเนินต่อไปบุรีรัมย์ไม่ผ่อนเครื่องแม้แต่น้อย นาทีที่ เจ็ดสิบ ปิยพงษ์ได้บอลหน้ากรอบเขตโทษก่อนยิงเต็มข้อ บอลพุ่งเข้าไปอย่างรุนแรงเป็นประตูที่สิบของทีมใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เพราะนี่คือค่ำคืนที่ทุกอย่างลงตัวที่สุดในอาชีพ ช่วงท้ายเกมแฟนบอลทั้งสนามเริ่มตะโกนชื่อ อิชิอิ อีกครั้งเขายกมือไหว้ขอบคุณพร้อมยิ้มแบบถ่อมตัว แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขารู้ว่าการคัมแบ็กของเขาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบอลไทยยังคงมีพลังถ้าได้รับการดูแลอย่างถูกทาง ก่อนหมดเวลาเพียงไม่กี่นาทีชนาธิปยังไม่หยุดเขาลากบอลผ่านแนวรับสองคนก่อนจ่ายบอลให้ แตงโม ยิงปิดท้ายเป็นประตูที่ สิบสอง ของเกมเสียงเฮครั้งสุดท้ายดังขึ้นพร้อมเสียงนกหวีดจบเกม และทันทีที่เกมจบชนาธิปก้มลงกราบกลางสนามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณโอกาสและขอบคุณฟุตบอลที่ยังให้เขามีชีวิตอยู่ในสนาม หลังเกมอิชิอิให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจแต่เรียบง่าย เขาพูดเพียงว่า ผมไม่ต้องการสร้างทีมที่เก่งที่สุดในโลก ผมต้องการสร้างทีมที่เล่นเพื่อกันและกัน เพื่อแฟนบอลเพื่อประเทศไทย คำพูดนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง พร้อมภาพของชนาธิปที่ยิ้มให้กล้องและแตงโมที่ยกมือไหว้แฟนบอล บนโลกโซเชียลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิชิอิ คัมแบ็คกลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทย แฟนบอลจากทั่วประเทศร่วมกันโพสต์ข้อความขอบคุณ ทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอและเสียงเชียร์จากทั่วทุกมุมของประเทศ บางคนถึงขั้นบอกว่า นี่แหละบอลไทยที่เรารอคอย เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะ สิบสองถึงศูนย์ เท่านั้นแต่มันคือการคืนชีพของความศรัทธา การกลับมาของความหวังและการปลุกไฟในใจของแฟนบอลทั้งชาติให้กลับมาลุกโชนอีกครั้ง เสียงตะโกน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไม่ได้ดังเพียงในสนามแต่มันสะท้อนอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนที่รักฟุตบอล สำหรับชนาธิปเกมนี้อาจเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของเขา เขากลับมาพร้อมความมั่นใจใหม่และความเชื่อมั่นในระบบของอิชิอิ เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่ดีแต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ทั่วประเทศ ส่วน แตงโม เด็กหนุ่มที่ได้ลงเล่นในเกมสำคัญนี้ เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังของฟุตบอลไทย เมื่อเขาพูดหลังเกมว่า ผมแค่อยากเล่นให้เต็มที่เพื่อพี่ๆเพื่อแฟนบอลและเพื่อประเทศไทย คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลังบริสุทธิ์ที่ทำให้หลายคนยิ้มทั้งน้ำตา ชัยชนะครั้งนี้ของบุรีรัมย์ไม่ได้สะท้อนแค่ความสามารถ แต่ยังเป็นผลลัพธ์ของความเชื่อ ความรักและการทำงานหนักของทุกคนในทีมตั้งแต่โค้ชไปจนถึงสตาฟไปจนถึงแฟนบอลที่ไม่เคยทิ้งทีมแม้ในวันที่ลำบากที่สุด เมื่อค่ำคืนจบลงแสงไฟในสนามค่อยๆดับลงแต่แสงแห่งความหวังของบอลไทยกลับสว่างขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และในใจของทุกคนยังคงมีภาพของชนาธิปที่ยกแขนขึ้นชูเหนือหัว ยิ้มกว้างและพูดคำสั้นๆว่าเรากลับมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าหลังจากนี้บอลไทยจะเดินไปทางไหน แต่เกมนี้จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในฐานะวันที่อิชิอิ คัมแบ็กวันที่ชนาธิปฟื้นคืนจิตวิญญาณวันที่บุรีรัมย์ถล่มคู่แข่งขาดลอย และวันที่แฟนบอลไทยได้กลับมารักฟุตบอลอีกครั้งอย่างแท้จริง เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมแต่มันคือเรื่องราวของหัวใจความเชื่อและความหวัง และคืนนี้ฟุตบอลไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเมื่อหัวใจทุกดวงเต้นไปในจังหวะเดียวกัน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป